เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับอยู่กิบแบบบัตนะครับผมวันนี้เนี่ยเรามาเล่น Tel'annas นะครับผมบอกเลยว่าวันนี้ผมวิจัยมาแล้วครับผมว่า Tel'annas พลังแฝงอันนี้คือโคตรโหดนะครับพอดีว่าผมเนี่ย ไปเจอ Tel'annas เม็ดส้มมาอยู่ทีมตัวเองนี่แหละ แล้วเขาก็ยิงแรงมากเว้ย คือผมเห็นเขาออกของคีแบบนี้นะครับผมก็คือของแบบนี้เลยนะ ซึ่งผมคาดว่าน่าจะเป็น rune Rampage นะครับแล้วก็ พลังแฝงเป็น Curse of Death เว้ย
Got all the time in the world.
คือมันยิงแรงมากครับผมไปวิจัยมาแล้วผมไปลองทั้งพลังแฝงรวยเร็วพลังแฝง Holy Summoner นะครับพลังแฝง Curse of Death อันนี้ ผมคิดว่าพลังแฝง Curse of Death เก่งที่สุดแล้วนะครับผมเพราะว่ามันยิงสามทีเนี่ยมันมี damage เสริมมา แบบเนี้ยสอง สามแล้ววัดกันได้หมดเลยผมบอกเลย คือ Tel'annas เลเวลหนึ่งนี่วัดได้หมดเลยนะพลังแฝงอันนี้นะครับเมื่อกี้เนี่ยเรายิงยอนไปสามนัดยอนครึ่งหลอดนะครับแต่เขากด Recovery พัดนะเมื่อกี้นะครับผม ผมบอกเลยเลเวลหนึ่งนี่ยิงได้หมด เดี๋ยวเดี๋ยวจะวัดหรือเปล่าแล้วก็พลังแฝง Curse of Death เนี่ยมัน cooldown แค่สิบห้าวินะครับซึ่งถือว่าน้อยนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเทลเนี่ยหลังๆเนี่ยมันซอยเนี่ยสามทีเนี่ยมันเร็วมากนะครับเพราะว่าพลังแฝงมันตีสามทีไง มาแอบมาแอบ เนี่ยรอพลังแฝงเด้ง รอเลยหนึ่งสองสามตืบปืบปืบแตก <laughs> ครึ่งหลอดตายอ่ะพี่คิดดูดิ คือถ้าเป็น Holy Summoner หรือว่าพลังแฝงรวยเร็วเนี่ยจะฆ่าแบบนี้ไม่ได้นะครับผมผมแนะนำเลยนะว่าใครอยากลองเล่นเทลยิงแรงๆเนี่ยเอาพลังแฝงนี้มาจะรู้เลยว่ามันยิงแรงขึ้นมากนะครับ รอ เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเรา ยอนครึ่งหลอดยอนครึ่งหลอดนี่ซอยสามทีแตกนะผมบอกเลยพลังแฝงเอ้า อลิสแอบอยู่ในนี้เฉยโอ้โห โอ้โหโดนไปแล้วจ้ะ แก๊กแก๊กถอยมาเอาเอาแก๊กดูดเอาเรียบร้อยแก๊กดูดลมครับ ยังไง ยังไง ขอเรา Curse of Death เด้งแล้วด้วยนะครับ Curse of Death เนี่ยมันก็ใช้ได้ทั้งตีธรรมดา แล้วก็ skill นะครับผม ตีสามทีเนาะ ได้หมดเลยนะครับ ดีแหละอุ้ยโหยอนฟิลด์อ่ะดีแลกมันจะเอาอ่ะเฮ้ยใจเย็นๆดิเฮ้ยเฮ้ยโอ้ไอดีแลกมันหิวโอ้โหเราซอย Curse of Death เด้งครับแต่ผมว่าน่าจะแตกแตกครับผมเออเอ้า เอ้าไม่แตกเฉย มาผมก็จะฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า rune Rampage เนี่ยก็จะเป็น rune late game นะครับผมเน้นของคีเป็นหลักนะครับ คือถ้าได้ดาบคีก็จะคีแรงมากๆอะไรประมาณนี้นะเพราะว่า rune Rampage ก็รู้อย่างที่รู้กันนะครับว่าเป็น rune ที่แบบ โคตรโหดตอน late game นะครับผม เดี๋ยวผมรอซอยสามทีเพื่อนแก๊กดึงมาสักตัวดิเอาดึงโดนเฉยซอยสามทีแตกครับผมนี่เห็นไหม Curse of Death มันเด้งนะครับ คือเราจะสามารถดูได้นะว่า cooldown มันเสร็จหรือไม่เสร็จนะครับ ดูได้ตรงข้างบน Recovery Plus เห็นไหมไอ้ลูกตาแดงๆนั่นแหละนะครับแป๊บเดียว cooldown เสร็จแล้วเราก็ซอยสามที ผมบอกเลย ยอนอ้าวเรียบร้อยปึ๊บ Curse of Death เด้งแตก <laughs> เมื่อกี้นี่คือยอนตายเพราะว่า Curse of Death นี่ครับผมเออ เพราะว่า cooldown มันมาพอดีนี่ครับ นี่เห็นไหมผมบอกเลยว่าผมไปลอก Tel'annas เม็ดส้มมาแล้วนะครับผม แล้วก็ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเนี่ยไปดูในแบบ พลังแฝงของเม็ดส้มเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยขึ้นอันนี้กันนะเขาจะขึ้นเป็นรวยเร็วกันซะเยอะโอ้โห เรียบร้อยว่ะโอ้โหดีแลกมันแค้นว่ะเพื่อนๆแก้แค้นเราสักตัวได้ป่ะเพื่อนแก้แค้นหน่อยเออนั่นแหละ โอ้ป้อมล่างแตกว่ะ ผมต้องเอาป้อมคืนเพื่อนเอาคืนเอาคืน อย่าไปยอมอย่าไปยอม ดึงมาแก๊กดึงมาโอ้โหเมื่อกี้เราขี้ดีแลกอย่างแรง ดึงยอนโดนเอาตี แตกครับผม อันติซอยซอย ดีแลก อือหือมันไม่ตายว่ะ ผมว่าผมจะซอยป้อมไปเลยนะครับ คือตอนนี้เนี่ยเราก็ เริ่มซอยแรงแล้วนะครับผมเพราะว่าดาบขี้ก็มาแล้วนะครับ ต่อไปจะออกเป็นสลิงสติงนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเราจะซอยท่าหนึ่งแบบทีทีนะครับ ท่าหนึ่งเนี่ยยิงได้หลายนัดนะ ยิงประมาณเจ็ดนัดนะครับผมเมื่อกี้นับอยู่ในใจนะครับ ท่าหนึ่งเนี่ยยิ่งซอยได้เร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะครับผม
Might is right.
ป้อมบนเพื่อน ผมว่า ไปทางนั้นก็ไม่ปลอดภัยนะครับ ผมว่าป้อมแตกว่ะ ป้อมแตกครับผมอลิสสโลเราอีก ดึงได้ไหมเนี่ย ดึงไหมโอ้โหไม่โดน คือตอนนี้เนี่ยเราก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ late game สายนี้รับรองเลยครับว่าเก่งแน่ๆนะครับผม คือยิ่ง late game เราก็ยิ่งเก่งนั่นแหละนะครับสำหรับ rune Rampage เนาะ นี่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 ยิง ulti ไม่โดนเอ้าเซเนเทีย ซอยแตก <laughs> ยังไม่ได้แลกเลือด ป้อมกลางเพื่อนมาเราซอยกลางได้มา เราซอยเลย ซอยซอยยับยับ ดึงโดนไหมแก๊กดึงไม่โดนนะเมื่อกี้
I've got all the time.
ป้อมกลางคืนครับผม มา คือตอนนี้เนี่ย Curse of Death พลังแฝงเนี่ยก็ใช้ได้ง่ายนะเพราะว่าเราซอยเร็วมากๆแล้วนะครับ ขอให้เราซอยสามที Curse of Death ก็เด้งแล้วนะครับผม เดินตามแก๊กครับ ผมบอกเลยแก๊กดึงคนนั้นตายแน่ๆ ยีน่าอยู่บน ไปเพื่อนไปดึงโดนดึงโดนด้วยโอ้โหปึ๊บเรียบร้อย Curse of Death ไม่เด้งนะเพราะว่าเรายิงไปสองทีนะครับ เมื่อกี้ ulti หนึ่งทีแล้วก็ยิงธรรมดาหนึ่งทีนะแล้วก็ตายเลยนะครับ Curse of Death ไม่ได้เด้งนะครับผม นี่เราซอยซอยผมบอกเลยไม่มีใครมากันป้อมผมก็ซอยตรงนี้แหละ รอ wave เข้าด้านบนนะครับ ผมก็จะซอยป้อมรัวๆนะครับผม
Might is right.
ยอนยอนยอนอยู่ด้านบน วัดไม่ยอน <laughs> ซอยป้อม ดึงโดนอีกปึ๊บ ไม่ตายนะ ซอยป้อมไปครับ แตก คือเทวนานี่ก็ถือว่าเก่งนะ อันติเรียบร้อย เอาเดผมบอกเลยว่าตอนนี้นี่ผมเดินกับเมดกับโลมนี่คือเทพแน่นอนนะครับผม เล่นกับแก๊ก เดินตามแก๊กครับ ได้ Bow of Slaughter แล้วนะครับผม ตอนนี้อัตราคีเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ นิดๆนะ ก็คีเกือบทุกนัดแหละนะครับผม มาซอยป้อมเลยเพื่อน เราซอยป้อม หน้าที่ของเราคือการซอยป้อมอย่างเดียว รอแก๊กดึงมาสักตัว เอ้าดึงโดนเฉย เรียบร้อยครับผม ซอยป้อมก่อน โอเค ป้อมแตกนะครับ เซเนเทีย เอาดึงโดนอีก ซอย เรียบร้อย Curse of Death เด้งครับผม คือแรงมากนะครับผม ผมบอกเลย พลังแฝงนี่คือผมชอบมากสุดแล้วนะสำหรับการเล่นเทลนะครับ ป้อมกลางมาเฮ้ย ดึงโดนอีก โอ้โห ไปเอาเรียบร้อยแตกครับผม รูนแรมเพจก็มาดิครับ ตอนนี้บอกเลยว่าหน้าไหนใครก็ได้ ยิงติดคลินี่คือหัวแตก ซอยป้อมครับ แล้วก็ป้อมกลางต่อเลย เรียบร้อยสองป้อมติดๆครับ เดี๋ยวผมขอบูหน่อยได้ไหมเพื่อน ไม่มีมานานแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะขึ้นเป็นดาบแดงเลยนะครับผม ผมจะไม่ได้ขึ้นเป็นมุรามาสานะครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามก็ไม่ได้หนาเลยมากขนาดนั้นนะครับ เอ้ย เมื่อกี้ซอยไหมล่ะ ยอน สู้ไหมล่ะ เรียบร้อย จะมาสู้กับเทวนารุนแรมเพจเลยครับ ยิ่งพลังแฝงนี่ยิ่งซอยสามนัดนี่คือโคตรแรงนะครับผม เอามาแก๊กดึงโดนไหมไม่โดน ขอฆ่าสักนิดมา ซอยซอย ซอย อืมซินิเทีย อืมสามนัดจะแตกครับผม นี่เมื่อกี้ถ้าแก๊กดึงโดนนี่เอ้ยซินิเทียอยู่ด้านบนนะครับ ดึงโดนอีก ซอย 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 อืม สตัน อืม ซอยยีน่าแตกครับผม ซอย โอ้โห ซอยติดโล่ ฟิก โอ้โห โอ้โห เมื่อกี้ซอยมันมากครับผม <laughs> เอาแก๊กแตก เมื่อกี้นี่ดีแลกน่าจะน่าจะตายด้วยนะ ถ้าแบบว่าเราไม่ยิงติดโล่มันนะครับ เสียดายแล้วยิงติดโล่เขานะครับผม เกือบไปละ มา ตอนนี้เราก็สามทางนะครับ อย่าพลาดเลยนะ เพราะเดี๋ยวพลาดอีกทีอาจจะแพ้ได้นะครับ ยีน่ามา อืมแก๊กหนีมาเร็วดาบแดงมาแล้วเพื่อน
An ally has been defeated.
โอ้โห ไม่ได้ว่ะ อลิสโซกับยอนเต็มที่เลยว่ะเฮ้ยเพื่อนๆยังไง ฉีฉีกับลิเลียสู้ไหม อย่าเราว่าอย่าสู้เลยนะครับผมเพราะว่าตูเลนก็ไม่ได้อยู่กับเรานะครับแก๊กก็ตายแล้วเนาะ หนีเลยหนีเลยลิเลียลิเลียหน้าหนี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 อย่าตายดิ
Be afraid of the dark.
สโลให้เอา อย่าฝืนนะครับผม คือเราสามทางแล้วนะครับเราอย่าไปเล่นเราเราอย่าไปเล่นฝืนนะครับ นี่ยอนจะสู้ไหมล่ะ ไม่ได้ครับผมยอนพวกเยอะ ผมจะรออย่างเดียวนะครับผมจะยืน safe เลยนะ เพราะว่าถ้าสมมติผมตายแล้วแก๊กเกิดอะเกมก็จะเดินเดินต่อไม่ได้นะครับ มาแก๊กกำลังมา ฉีกับตัวเลน อยู่เลนบนเลนล่างนะครับ อืมแก๊กนายดึงมาเราซอยยับเพื่อน ดึงโดนเราซอย รับประกันหนึ่งศพนะครับ
Cosmic winds guide me.
ยิงเช็คยาก ไม่มี แก๊กดึงเช็คก็ไม่มีแต่เราไม่อยากจะเสี่ยงนะครับผม ขอ red buff แล้วกัน ดีแลกอยู่ล่าง คือตอนนี้นี่ผมก็เดินเดิน safe safe เนาะอย่าพลาดนะครับ ยังไงยังโอ้ย มัน flicker ว่ะ นี่คินัดละ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ แก๊กดึงไม่โดนอุ้ยแก๊กกดล้างสวยนะครับเมื่อกี้ ยังไงแก๊กยังไงแก๊กดึงโดนหนึ่งสองสามสี่แตก <laughs> เรียบร้อยซอยโคตรแรงครับผมเทล ยังไง ยีหน้าเข้านี่ซอยซอยซอยโอ้ยยอนรุ่นผม โอ้โหติดสโลว่ะ โอ้โห ตายว่ะ ฉีเข้าหลัง โอ้โหเมื่อกี้ยอนมันน่าจะออกขวานสโลแน่เลยว่ะเพื่อนๆยังไงฉีฉี สู้ได้สู้ได้มันตายสามเพื่อนมันตายสามเราเรามีสาม โอเคผมว่าเหลืออลิสตัวเดียวน่าจะจบเกมนะครับ จบไหมเพื่อนๆว่าเราว่า จบนะครับผม ผมว่าจริงๆเทวนาสายนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นสายที่ยิงแรงมากๆนะครับ คือแนะนำเลยนะครับว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากเล่นแบบเทวนาที่ยิงแรงที่สุดเนี่ย แนะนำให้เป็นพลังแฝง Curse of Death นะครับผม รวยเร็วหรือว่าพลังแฝง Holy Summoner เนี่ยก็ไม่ได้เก่งไม่ได้เก่งเท่านี้นะผมไปลองมาทุกพลังแฝงแล้วนะครับผม แล้วก็รูนอื่นๆเนี่ย ก็ไม่ได้เก่งเท่ารูน Rampage นะครับคือ late game ยังไงรูน Rampage ก็คือยิงแรงที่สุดแล้วนะครับผม นี่อันดับหนึ่ง carry ไปเลยครับ ยิงไป ยี่สิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ถือว่ายิงไปเยอะพอสมควรนะ คือเราซอยแป๊บเดียวก็ได้คิวเลยนะครับผมสำหรับพลังแฝงอันนี้นะครับ นี่ทำไปเยอะสุดในทีมเลยนะครับผมอ่ะยังไงก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันนะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ